สบายดีพี่น้อง อากาศยามมื้อแลงเด้อ เย็นสบาย เย็นสบาย อากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ หนาวแล้วเด้อ เย็นแล้ว สามโมงแล้วเย็นจ่อยๆเลย ที่บ้านแม่หมอนน่ะ เย็นหนาวอากาศเย็นกลางคืนมาก็หนาวแล้วเด้อ ถ่ายบรรยากาศยามแลง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ชมฮั้วชมสวนแม่หมอนดอกไม้แม่หมอนไปนำเนาะ บ่มีหยังสิถ่ายให้พี่น้องฟัง ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องฟัง <laughs> แม่หมอนกะเว้าหยังก็บ่ถูกโอ้ยจั่งซี้แหละเนาะคนเฒ่าคนแก่ อย่าไปถือสาแม่หมอนเด้อแนวใดก็ได้ อุตส่าห์เบิ่งแม่หมอน อุตส่าห์ให้กำลังใจแม่แหน่เด้อ บ่มีหยังเฮ็ดคลิปไปธรรมชาติกินไปกับลูกกับหลานเนาะ บ่ได้ว่าให้ไผบ่ได้หยังให้ไผ อืม อันนี้ก็ อย่าว่าสั่นว่าซี้เด้อ เห็นส่งหนึ่งออกมาเนาะ อืม หายากอิหยังเนาะกับให้แม่หมอนนี่เนาะ อันนี้ก็แม่อยากขอร้องเนาะอย่าสิบ่ด่าถึงแม่เถาะ ให้ผู้ใดก็ให้ด่าผู้นั้นเด้อ ผู้ใดด่าเจ้าก็ให้เจ้าด่าเขาคืน บ่อยากให้มาด่าแม่เด้อด่าโคตรด่าเสื้อแม่เด้อ อันนี้ก็แม่หมอนบ่อยากให้ด่าบ่อยากให้เว้าถึงแม่เด้อ แม่บ่ได้เคยเอ่ยอิหยังใส่เจ้าเลย ที่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะที่ผ่านมากะ ฮักแพงมาตลอดเนาะ แม่บ่เคยฮ้ายเคยยากให้แนวใด ให้เจ้าเด้อล่ะเด้อ อย่าสิด่าถึงแม่ คันเจ้าฮ้ายให้ไผก็ให้เจ้าด่าผู้นั้นเด้อคนที่เขาด่าเจ้าก็ให้เจ้าด่าเขา แม่นี่บ่ได้เกี่ยวของหยังหมด บ่ได้เกี่ยวของเรื่องซุมเจ้าฮ้ายกันด่ากันเด้อ คันเจ้าสิด่าโคตรด่าเสื้อก็ด่าโคตรเลา ด่าโคตร พังพอเลาพู้นล่ะ จำสิด่าโคตรทั้งแม่เด้อลูกเด้อแม่ขอนำอันนี้ก็ได้ แม่ คิดในใจนะแต่ละมื้อแต่ละวัน คิดบ่แล้วบ่ลืมโอ้ยบ่ได้ดอกว่าต้องออกเว้าแหน่จักหน่อย คันบ่เว้าก็สิบ่รู้จักว่าความรู้สึกของแม่นี่เป็นแบบใดเนาะ มื้อนี้แม่ก็เลยออกมา มาขอร้องเนาะ บ่ให้ด่าถึงโคตรถึงเสื้อทางแม่อืม คันลูกอยากด่าก็ให้ด่าโคตรเสื้อทางเพิ่นพู้นเด้อทางเพิ่นผู้ด่าเจ้าพู้นแหละผู้เว้าให้เจ้าพู้นแหละ อันนี้ก็ได้ คันบ่ออกเว้าก็มันมันคิดอยู่ในใจนะแล้วก็ ลูกก็สิบ่บ่รู้สึกว่าว่าแม่นี่คิดคิดจั่งใด ในเมื่อว่าได้ยินลูกเว้าถึงเนาะ อืม ลูกที่ซ่องที่เพิ่นออกมา เว้าให้นางอันอิหยัง บ่เอ่ยชื่อดอก ก็สิเข้าใจเองนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็ได้ แม่มันบ่อยากเอ่ยชื่อ มันจบไปแล้วก็จบไปก็แม่มันก็บ่บ่อยากเอ่ยชื่อ คือซ่องลูกที่ว่าออกออกมาทุกมื้อเนี่ยก็แม่ก็บ่ขอเอ่ยชื่อดอกควรสิเข้าใจเองเนาะ อืมเฮาเคยฮักแพงกันแม่ก็นับถือสำลูกผู้หนึ่ง เคยคุยกันตลอดที่ผ่านมาคุยกันตลอด แล้วก็มาห่างกันแล้วก็บ่รู้จักว่าอิหยังก็บ่ได้ฮ้ายได้ยากเด้อถึงถึงถึงสิบ่ได้คุยกันแม่ก็บ่ได้ฮ้ายได้ยากเด้อ แม่บ่เคยบ่ฮ้ายบ่คุยกันก็ยาม บ่เป็นหยังแต่แม่ก็บ่ได้ฮ้ายให้ แต่แม่ขอร้องว่า ถ้าออกมาด่า ก็ให้ด่าแต่บุคคลที่เขาด่าเจ้า บุคคลที่เขาว่าให้เจ้าเด้อ อย่าด่าถึงโคตรถึงเสือแม่เจ้าอยากด่าโคตรด่าเสือเล่าก็สุดแล้วโคตรเสือทางละหาน้ำน่ะนะ สุดแล้วแต่เจ้าอยากด่าเด้ออันนั้นนะ เอาไปทางฝุ่นซะอย่าเอ่ยมาทางแม่ซะ แม่ขอร้องตัวนี้เนาะ อาจจะเข้าใจแม่เว้าสำเนียงก็อาจจะเข้าใจเนาะ แม่บ่ได้ให้ได้ยากอันนี้แม่ออกมาเว้าความในใจของแม่ความรู้สึกของแม่ อยากออกมาเว้า ให้ลูกฮู้คือแบบนั้นเนาะ อืม นี่ก็อย่าถือโทษโกรธเคืองเด้ออย่าว่าแม่ออกมาจังสั่นจังซี่อีกเด้ออันนี้ก็แม่ออกมาขอร้องว่าอย่าเว้าถึงแม่อย่าเอ่ยถึงแม่ อืมทั้งๆที่แม่บ่ได้เฮ็ดหยังให้ลูก อืม ก็บ่อยากให้มาว่าถึงแม่นะ แม่บ่ได้ให้ได้ยากให้ไผอืม แล้วก็อย่ามาเอ่ยถึงแม่อีก เฮาบ่ได้มีเฮาบ่ได้เว้าหยังให้กันเฮาบ่ได้ให้กัน อืม แม่เห็นนะ เดี๋ยวก็ ด่ากับลูกเขา แต่พอมาด่าแม่อีก ดีกับแม่ไปด่าลูก ดีกับลูกมาด่าแม่กลับไปกลับมาอยู่มันเป็นจังไดความรู้สึกเจ้ามันเป็นแบบไร คือแนวคิดแบบกลับไปกลับมาหั่นนะอันนี้ก็แม่ก็เข้าใจยากคือกันอันนี้ก็ได้ แล้วก็อย่าเอ่ยถึงแม่ซะ แล้วก็ให้เอ่ยถึงแต่แต่บุคคลที่เขาเอ่ยถึงเจ้าเด้อล่ะเด้อ นะเท่านั้นแหละแม่ก็บ่อยากเว้าหยังดอกแค่ออกมา เว้าความในใจความรู้สึกในใจของแม่มันแบบใดก็จะมาขอร้องเท่านี้ล่ะ บ่อยากเว้าหยังดอก เอามื้อนี้ก็ตอนแลงเย็นๆอากาศเย็นๆเนาะแม่หมอนก็บ่มีหยังสิส่งให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ให้ลูกให้หลาน ทางเมืองนอกทางเมืองไทยทาง เมืองลาวเนาะ จะขอส่งเสียงเพลงม่วนๆให้ฟังเด้อผู้เฒ่าร้องเพลงให้ฟัง สิ่งทุกอย่างเป็น แรงเชียร์แรงใจ ที่ให้กำลังใจคนแก่คนนี้เนาะ บ่มีหยัง สิส่งเสียงเพลงให้ฟังเด้อ ฮักสาววารินน้ำตาสาววารินเด้อ สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา เพราะหนุ่มอุบล ไม่มาแห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่งามงอน นั่งสลนอยู่หน้าต้นเทียน บุญออกพรรษาปีนี้มันเหงาสุดเศร้าหรือดี คู่บ่าวสาวอื่นเขาสุขีเราแสนโศกีที่ทุ่งสีเมือง พี่ยังเคยบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคืองเห็นคนใส่เสื้อเหลือง นึกว่าพี่ไม่มีแม่เงา กราบวิงวอนเจ้าพ่ออินแปงผู้ศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเนรมิตให้ฮักข้านี้มีแต่สมหวัง อย่าได้ปะทิมสาวรินให้รักจีรัง สัญญาแห่งความหลัง บุญออกพรรษาจะมาไม้มัน สาววรินวันนี้ต้องกินน้ำตา วอนหนุ่มอุบลรีบกลับมาเช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาวรินคนนี้ยังรักภักดีตัวพี่เหมือนเดิม จบ จบไปเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเสียงเพลง ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจที่เขามาคอมเมนต์แต่ดีๆให้แม่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ถูกกำลังใจ คนเฮาก็อยู่ที่กำลังใจแม่มอนอยู่จุดนี้ได้ก็อยู่ที่กำลังใจทั้งๆที่แม่มอนก็ เมื่อยนะพี่น้องบ่แม่นแม่มอนบ่เมื่อย แม่มอนเมื่อยหลายทุกมื้อนี่ แต่ก็สู้เนาะ สู้สู้เพื่อไผ สู้เพื่อหลานขิงทุกมื้อนี่บ่ได้สู้เพื่อไผเด้อพี่น้องเด้อ มีหลานยังน้อยยังบ่ใหญ่ก็เลยสู้เพื่อหลานทุกมื้อนี่ค่ะ ให้กำลังใจสู้เพื่อหลานซ้ำซ่าสัก จักสิได้เรียนจบบ่หรือบ่จบนี่ก็ ก็ พังไปเรื่อยๆเนาะก็ให้เพิ่นเรียนไปเรื่อยๆ อืมให้เพิ่นพยายามเฮ็ดหยังลูกขิง สบายดีนี่ล่ะ เพิ่นสิโฮดผัก ขิงเพิ่นสิโฮดผัก ค่ำแล้ว ค่ำจักหน่อยนี่ห้าโมงหกโมงนี่มืดแล้วได้ทางนี้นะ หกโมงนี่ถือว่ามืดแล้ว ก็ต้องหดแต่เวียงแต่เว้นเนาะ แล้วแล้วก็แล้ว สิส่งอีกเสียงเพลงหนึ่งเนาะ ให้ให้ฟังอีกจักเพลง เอาอัน สาวคาเฟ่เนาะ ของจินตลา สาวคาเฟ่มันบ่เท่ดอกเด้ออาย ค่ำคืนร้องเพลงเลี้ยงกายจะมีไสไหนมาขอเป็นคู่ อาเซียอาเฮียมาเที่ยวปากหวานน่าดู บอกว่ารักส้มตูสุดท้ายก็รู้ว่าเขามีแฟน สาวคาเฟ่มือถือไม้ไฟสองหน้าแต่เบื้องหลังมีน้ำตาส่วนข้างหน้าต้องยิ้มเป็น ขาดคนเห็นใจใครจะมองดูแคนเพื่อเป็นสิ่งทดแทนเมียทั้งบ้านระบายอารมณ์ สมใจแล้วก็ไปที่จากเหมือนนครบ้านฉากน้ำตาไหลผากไม่ธรรมดา ผู้หญิงกลางคืนใช่จะชั่วทุกคนพี่จ๋า อยากได้เห็นเป็นตุ๊กตาบางคนก็มาหาด้วยความจำเป็น สาวคาเฟ่ระทมทุมตอมดวงใจ วอนนาเสียทั้งหลายโปรดเห็นใจเนื้อเย็น ร่ำรวยวันใดจะไม่กลับมาให้เห็น นี่คือความจำเป็น เห็นใจผู้หญิง กลางคืน จบเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ร้องเพลงพ่อบ่บ่มวนมวนให้พี่ให้น้องฟังให้ลูกให้หลานฟังน้องๆหมดทุกคนเพื่อนๆเนาะ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้ผู้หญิงคนนี้ให้แม่คนนี้ ขอบอกขอบใจเด้อเอาคลิปนี้ก็แม่หมอนขอลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย